สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อุดมก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับการอัปเดตนะครับ อัปเดตทุเรียนมูซังคิงนะครับเพื่อนๆ1 เดือนกับอีก8 วันนะครับ ใส่ปุ๋ยไป2 ครั้งนะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไป2 รอบแล้วปุ๋ยสูตร15นะครับ พวกกอหญ้านะครับข้างๆก็จะเขียวขจีนะครับเพื่อนๆ ใบเก่าเพิ่นหลุดเกือบเบิดนะครับเหลือนิดหน่อย อันนี้ก็ ยอดแทงยอดดีนะครับเพื่อนๆอันนี้ปุ๋ยสูตร15 2 รอบแล้ว ครับเบิ่งภาพรวม ถ้าจะเปรียบเทียบใส่กับ ทุเรียนหมอนทองนะครับเพื่อนๆทุเรียนหมอนทองนี่จะใบเดิมจะบ่ค่อยร่วงนะครับเพื่อนๆยังขยายใหญ่อยู่ครับเพื่อนๆเนี่ยใบเดิมยัง ปลูกพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ นะ ใบเดิมเพราะยังมาดีอยู่ครับยังแข็งแรงยังขยายอยู่ครับ เสียงหมา พุดา ใบเพิ่นบ่ยอมปล่อยเลยนะครับถ้าเป็นพวกอัน หมอนทอง แต่การแทงยอดจะสู่หมอนทองบ่ได้นะครับเปรียบเทียบนะครับมื้อนี้ ให้ดูเปรียบเทียบด้วยกันปลูกพร้อมกันนะครับ ใส่ปุ๋ยพร้อมกันปลูกพร้อมกันนะครับปุ๋ยสูตรเดียวกัน แสงแดดส่อง ตอนนี้ก็7 โมงกว่านะครับเพื่อนๆ7:30 อันนี้ก็ต้นกล้วยล้มทับเพื่อนๆ เอาตั้งขึ้นมาใหม่แล้ว พายุเข้า ครับยังแทงยอดได้ดีอยู่พูดนะใบเก่าเพิ่นสิบ่ค่อยหลุดนะครับเพื่อนๆ เพิ่นสิแทงตัวใหม่มาเรื่อยๆใบเก่าเพิ่นยังขยายไปได้ นะครับ ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อย ครับ ครับคลิปนี้ก็ มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆส่ำนี้นะครับ อุดมก็ขอขอบบุญขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์มาให้ตลอด ถ้าผู้ใดมัก คลิปแบบนี้ก็กด ติดตามนะครับกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อนๆจะ อัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางในการ ไปปลูกเองนะครับเพื่อนๆถ้าเขาลงปุ๊บ แบบบ่มาอัปเดตเลยก็เพื่อนๆก็จะบ่เชื่อนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ